สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบครับผมเครื่องขายผ้าอนามัยอัตโนมัติขนาด 2 ช่องนะฮะแบบหยอดเหรียญควบคุมด้วย Arduino Uno นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno นะครับ ATmega 328P นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับร่วมกับตัว LCD ขนาด 16 คูณ 2 I square C นะเพื่อแสดงผลการทำงานของตัวเครื่อง โดยในที่นี้นะครับหลักการขายของนะครับเครื่องขายผ้าอนามัยเราก็จะใช้ในส่วนของตัว Servo Motor ซึ่งเป็นแบบพิเศษครับ สามารถหมุนได้ 360 องศาครับ แต่ว่านะครับตัว servo ตัวนี้ก็จะมีแรงบิดที่ค่อนข้างสูงกว่ามอเตอร์ DC เกียร์ทั่วไปนะจึงสามารถที่จะทำการหมุนเกลียวให้นะครับผ้าอนามัยนะครับไหลลงมาตามเกลียว และหล่นลงมาในช่องเพื่อเราสามารถที่จะทำการหยิบออกมาใช้งานได้นั่นเองครับ โดยสามารถที่จะทำการหยอดเหรียญได้ทุกเหรียญนะฮะไม่ว่าจะเป็น 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาทครับ ซึ่งตัว Cold Receiver ของเรานะครับมีกลไกพิเศษในการตรวจจับสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ใช่เหรียญนะมันจะเป็นพวกฝาเบียร์หรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่คล้ายเหรียญ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่เหรียญแล้วนะฮะมันก็จะ reject ออกมาเพื่อป้องกันไม่ให้หยอดเหรียญปลอมเข้าไปอาจจะทำให้เกิดการขาดทุนได้นั่นเองครับ และนอกจากนั้นยังมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์แบบก้ามปูอินฟราเรดครับที่จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบนะครับว่าของที่อยู่ในเกลียวนั้นหมดหรือยังนะครับ ในที่นี้เราจะใช้ ในส่วนของวัตถุต่างๆนะครับ เอามาใส่บนก้ามปูของตัวนะครับเซนเซอร์นะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการเป็นสินค้าให้ตรวจจับนะครับผ้าอนามัยได้นั่นเอง ซึ่งตัวเซนเซอร์ก้ามปูตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณ logic ไปยังตัว Arduino Uno นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสินค้าหมดนะฮะ เราก็จะสมมุติโดยการเอาวัตถุออกจากตัวเซนเซอร์ก้ามปู เมื่อสินค้าหมดแล้วเราหยอดเหรียญเข้าไปได้ แต่จะไม่สามารถกดให้สินค้ามันไหลออกมาได้นั่นเอง เนื่องจากว่านะครับตัวผ้าอนามัยณช่องนั้นๆมันหมดแล้วนั่นเองครับ ยังสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานดัดแปลงอย่างเช่นเครื่องขายกระดาษทิชชู่แบบกล่องก็ได้ผ้าอนามัยหรือแม้กระทั่งเครื่องขายปากกาก็ได้เช่นกันครับหลักการทำงานคล้ายๆกันเพียงแค่เปลี่ยน servo motor ให้เหมาะสมกับชนิดของสินค้านั้นๆนั่นเองครับและสำหรับ power supply นะครับในการจ่ายแหล่งจ่ายพลังงานของตัวโปรเจกต์ของเราก็จะเป็นอะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์นะฮะเสียบเข้าสู่แจ็คสีดำนะที่อยู่ทางด้านขวามือของตัว Arduino Uno นะครับก็จะมีลักษณะเป็นแกนในบวกนะครับแกนนอกลบนะฮะห้ามสลับกันเด็ดขาดครับใช้ไฟ 12 โวลต์กระแสไม่ต่ำกว่า 5 แอมป์นะฮะเนื่องจากว่าตัว servo motor ในขณะที่มันหมุนหรือมันทำงานมันจะกินกระแสค่อนข้างเยอะ และเนื่องจากว่าตัว Cold Receiver ของเรานั้นใช้ไฟ 12 โวลต์เราจึงต้องใช้อะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์นั่นเองครับซึ่งภายในตัวโปรเจกต์ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของตัว Step Down ฮะในที่นี้เราจะใช้ Step Down จาก 12 โวลต์เป็น 5.8 ถึง 6 โวลต์ครับเพื่อไว้สำหรับในการเลี้ยง Servo Motor โดยเฉพาะครับโดยจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวไฟเลี้ยงของตัว Arduino Uno แต่อย่างใดนะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการรวนนะฮะหรือว่าในขณะที่ Servo Motor มันหมุนหรือมันรับโหลดมันจะดึงกระแสอาจจะทำให้ตัว Arduino Uno นั้นเกิดการรวนหรือไฟไม่พออาจจะดับไปได้นะครับในที่นี้เราจึงทำการใส่ในส่วนของตัว Step Down เพื่อทำการจ่ายกระแสให้กับตัว Servo Motor ทั้ง 2 ตัวแยกกันอิสระอีกทีหนึ่งนั่นเองครับสำหรับการใช้งานฮะก็ไม่มียุ่งยากครับเพียงแค่จ่ายไฟเข้าไปนี้ผมเสียบแจ็คอะแดปเตอร์ไว้เรียบร้อยขนาด 12 โวลต์นะฮะ 10 แอมป์ครับเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์เรียบร้อยนะฮะทีนี้เราก็ เปิดแหล่งจ่ายเข้าไป ก็จะเห็นสังเกตเห็นไหมครับ ตัว Cold Receiver ของเราก็จะขึ้นไฟ 7 segment ตอนนี้เป็น 0 บาทอยู่เนื่องจากว่ายังไม่มีการหยอดเหรียญและนะครับหน้าจอ LCD ของเราก็จะขึ้นคำว่า Auto Selling คือเครื่องขายอัตโนมัตินั่นเองสามารถไปเปลี่ยนแก้เมนูได้นะครับตรงส่วนนี้ก็ Channel 1 Channel 2 Channel ละ 10 บาทนะครับทีนี้เราตั้งไว้ Channel ละ 10 บาท สามารถแก้ไขได้นะครับโดยการ burn source code เข้าไปใหม่นั่นเองครับและสำหรับการใช้งานครับขั้นแรกเดี๋ยวจะลองเบื้องต้นก่อนนะโดยการใส่เหรียญหรือว่าสิ่งนะครับ วัตถุใดๆก็ได้นะครับที่มันไปกั้นขวางของตัวเซ็นเซอร์ก้ามปูเพื่อแสดงให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมีสินค้าอยู่นั่นเองนะครับทีนี้เราตั้งไว้ช่องละ10 บาท แล้วก็หยอดเหรียญ10 ได้เลยนะฮะ เหรียญ10นะครับ เรียบร้อย มันก็จะขึ้นนะครับ C ก็คือโคนตอนนี้หยอดไป 10 บาทเรียบร้อย เราก็จะเลือกกดช่องไหนก็ได้นะครับ ก็จะมีช่องที่ 1 ช่องที่2ครับ ก็จะไปควบคุม servo motor นะให้มันหมุนอีกทีหนึ่งนั่นเองครับ ลอง เป็นช่องนี้นะครับช่องที่2ช่องที่1นะครับ ก็จะเห็นมอเตอร์ servo ตัวนี้หมุนประมาณ 2 วิแล้วก็หยุดนะเพื่อทำให้การหมุนให้เกลียวเนี่ยมันลำเลียงตัวแผ่นผ้าอนามัยเนี่ยมันไหลลงมาเพื่อสามารถที่หยิบไปใช้งานได้นั่นเองครับ ลองอันที่ 2 ดูครับ เหรียญ ตกอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ ก็จะขึ้น 10 บาทครับ ก็คือช่องนี้นะครับ ช่องที่2นะ servo ตัวที่ 2 ก็จะหมุนนะครับอยู่ที่ประมาณ 360 องศาจนถึง 500 องศา เพื่อทำให้การหมุนเกลียวให้ผ้าอนามัยมันไหลลงมาตามเกลียวนั่นเองครับนะฮะลองเหรียญชนิดอื่นบ้างอย่างเช่น 5 บาทนะฮะ เห็นไหมครับ 5 บาทก็หยอดได้นะเข้าอยู่ครับ จริงๆตัว Cold Receiver ตัวนี้สามารถตั้งเหรียญได้นะฮะสามารถตั้งเหรียญเป็นเหรียญต่างชาติต่างประเทศก็ได้โดยอาศัยการ ค่าเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กนะฮะของเหรียญเมื่อมันไหลผ่านแม่เหล็กที่อยู่ภายในตัว Cold Receiver โอเคครับแต่ว่าถ้าเกิดเราลอง นำนะครับเหรียญออกจากหรือว่าสิ่งแปลกปลอมออกจากตัวเซ็นเซอร์ก้ามปูเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าตอนนี้สินค้าหมดก็จะเห็นว่าไฟติดที่ตัวนะครับเซ็นเซอร์ฉะนั้นเราลองหยอดเหรียญดูอีกครั้งหนึ่งฮะ หยอดไปแล้วนะครับ 5 บาท ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ ต้องเป็น 10 บาท ลองกดดูครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกดไม่ได้ ก็คือสินค้ามันจะไม่ feed ออกมา ถ้าเกิดว่าสินค้าช่องนั้นหมด จนกว่าเราจะเลือกสินค้าอีกช่องหนึ่งมันถึงจะ feed ออกมาได้นั่นเองครับ นะครับ ตรงส่วนนี้เพื่อป้องกันนะฮะไม่ให้เมื่อสินค้าหมดแล้วเนี่ยเกลียวมันหมุนฟรีอาจจะเกิดความเสียหายกับตัวเกลียวได้ในขณะที่มันไม่มีโหลดหรือไม่มีสินค้าอยู่ภายในตัวเกลียวหมุนนั่นเองครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปดัดแปลงนะไม่ว่าจะเป็นตู้ขายผ้าอนามัยนะสินค้าต่างๆที่มีลักษณะเป็นแผ่นเป็นกล่องถุงยางอนามัยก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราประยุกต์ใช้งานแล้วก็ปรับแต่งตัวมอเตอร์ หรือว่าตัวหยอดเหรียญให้มันเข้ากับตัวสินค้าที่เราใช้งานได้นั่นเองครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ ระบบควบคุมเครื่องขายผ้าอนามัยอัตโนมัติโดยใช้ servo motor ขนาด 360 องศาแบบหยอดเหรียญ 2 Channel ควบคุมด้วยตัว Arduino Uno แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ